สวัสดีค่ะ บ้านไร่ไปเขาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ขยายแปลงอีกแล้วนะคะ ขยายแปลงเพิ่มเนาะบุญนะคะ ไถอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็หน่อพันธุ์ของเรา อันนี้ที่ปลูกใหม่ๆค่ะ ปลูกใหม่ๆเนาะ เราก็รื้อแปลงนะคะ อันไหนเพิ่นเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแบบ เซาเป็นดอกแล้ว เฮากะรื้อแปลงปลูกใหม่เนาะ รื้อแปลงปลูกใหม่นะคะ คัตเตอร์มากาเร็ตสร้อยทอง ค่อยๆเฮ็ดขยายไปค่ะ พู้นสุดพู้นละค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งพู้นก็เป็นสร้อยทองนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ คัตเตอร์ค่ะ คัตเตอร์ม่วงเนาะ เขาก็รื้อแปลงปลูกใหม่หลายอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้คัตเตอร์ชมพูนะคะ ปลูกเยอะอยู่ประมาณ 40 50 กว่าแปลงนะคะ ประมาณ 50 แปลงนะคะ ตรงนี้ประมาณ 2 ไร่เนาะ ประมาณ 2 ไร่ แล้วก็อยู่นาอีกไร่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็เฮ็ดอยู่ 3 ไร่เนาะ ตอนแรกก็ทำอยู่ 4 ไร่ แต่ว่ารื้อปลูกอ้อยค่ะ รื้อปลูกอ้อยเนาะ หน่อพันธุ์ก็พร้อมที่จะส่งนะคะ ทั้งเทิงพุ้นก็เป็นสร้อยทองนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นคัตเตอร์ขาว อันนี้ก็กำลังจะขยายเป็นคัตเตอร์ขาวกับมาการเร็ตม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของมาการเร็ตนะคะ เขาจะปลูกเป็นโซนนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าสนใจก็ 0885093770 นะพี่น้อง ระบบน้ำเขาก็เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์นะคะ ระบบน้ำสปริงเกอร์ เนี่ยค่ะ สปริงเกอร์ทั้งหมดเลย ก็ใส่น้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาล น้ำธรรมชาติของเขาเองเลยนะคะ เขาขุดใส่ค่ะ ก็ใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ส่งทั่วประเทศค่ะ ทั่วประเทศ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้นะคะ สั่งมาเลย อีสานก็สั่งได้นะคะ ต่างประเทศก็สั่งได้เนาะ เฮากะส่งต่างประเทศ เฮากะส่งออก 4 ถึง 5 เทื่อแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่สั่งหน่อพันธุ์แล้วก็ติดตามคลิปใน YouTube นะคะ ในเพจของเฮาก็มีนะคะ เพจบ้านไร่ไปเขานะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ